การส่องกล้องตรวจหลอดลม อาการอย่างไรที่แพทย์สงสัยว่าควรส่องกล้อง แพทย์จะพิจารณาส่องกล้องตรวจหลอดลมเมื่อผู้ป่วยมีอาการดังนี้ ไอเรื้อรัง น้ำหนักลดไม่ทราบสาเหตุ สงสัยมะเร็งปอด มีการติดเชื้อในปอด มีสิ่งแปลกปลอมในหลอดลม แพทย์ส่องกล้องเข้าไปทำอะไรบ้าง แพทย์จะใช้กล้องที่มีลักษณะเป็นท่อยาวขนาดเล็ก ส่องเข้าไปภายในช่องปาก หรือจมูก ผ่านเข้าไปยังกล่องเสียงและหลอดลม แล้วแพทย์จะตรวจดูความผิดปกติของหลอดลม เก็บสิ่งผิดปกติในหลอดลมแล้วส่งไปตรวจหาเชื้อ หรือตัดเนื้อเยื่อปอดเพื่อนำไปตรวจวินิจฉัย หรือนำสิ่งแปลกปลอมออกจากหลอดลม ผู้ป่วยต้องเตรียมตัวยังไงก่อนส่องกล้อง แจ้งแพทย์และเจ้าหน้าที่ถึงโรคประจำตัว การแพ้ยาและยาที่ใช้อยู่ หากรับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือด และเกล็ดเลือด ต้องแจ้งแพทย์ก่อนทุกครั้ง เพื่อเตรียมหยุดยาก่อนการตรวจส่องกล้อง งดน้ำและอาหาร หกถึงแปด ชั่วโมงก่อนมาตรวจ ป้องกันการสำลักเศษอาหารเข้าหลอดลม ถ้ามีฟันปลอมให้ถอดออก ต้องเอ็กซเรย์ทรวงอกและตรวจเลือดก่อนส่องกล้อง ควรมีญาติมาด้วยทุกครั้ง ถอดเครื่องประดับและของมีค่าฝากไว้กับญาติก่อนเข้าตรวจ ขณะส่องกล้องจะทำอะไรกับผู้ป่วยบ้าง ผู้ป่วยจะได้รับการพ่นยาชาเฉพาะที่ในบริเวณลำคอ แล้วให้ผู้ป่วยนอนหงาย จากนั้นผู้ป่วยจะได้รับการฉีดยาระงับปวดและยานอนหลับ แพทย์จะใส่กล้องเข้าไปทางปาก ซึ่งในขณะส่องกล้อง ผู้ป่วยจะได้รับการให้ออกซิเจนและวัดสัญญาณชีพตลอดเวลา หลังส่องกล้องผู้ป่วยต้องทำอะไรบ้าง ต้องนอนพักสังเกตอาการผิดปกติ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ถ้าอาการปกติและรู้สึกตัวดีแล้ว แพทย์จะอนุญาตให้กลับบ้านได้ โดยไม่ต้องนอนพักในโรงพยาบาล งดดื่มน้ำและรับประทานอาหาร สอง ชั่วโมง เมื่อผู้ป่วยกลับบ้านแล้ว ถ้ามีอาการหายใจหอบเหนื่อย ให้ไปโรงพยาบาลใกล้บ้าน หรือโรงพยาบาล Khonkaenram และกลับมาพบแพทย์ทันที ให้ผู้ป่วยกลับมาพบแพทย์ทันทีเมื่อมีอาการดังนี้ มีอาการไอแล้วมีเลือดปนออกมามาก มีไข้สูงตลอดเวลา รับประทานยาแล้วไม่ดีขึ้น แผนกอายุรกรรมโรงพยาบาล Khonkaenram เปิดให้บริการทุกวัน เวลา แปดนาฬิกา ถึง ยี่สิบนาฬิกา โทร ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ต่อ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง